ว่าพม่าก็ไปขอว่าขอเขาอังกฤษก็บอกเฮ้ยเขามีเครื่องเรือกันตอนนี้เอาขึ้นไม่ได้เขา
ดี อืมอืม ครับ
ก็ไปพม่าก็ขอสัญญาว่า
อืม
ไม่ต้องเอาคืนนะปรากฏพม่าก็เอากระมังแห้งเอาไม้ไปเลาะไปใน้ป่าแล้วก็มัดมัดมัดเอาน้ำ
อ๋อเหรอโอ ครับ ผ่านมาแล้วใช่ไหมผมไม่ได้เห็น
แต่น้ำมีคนถามหาเขาก็บอกว่าน้ำขึ้น
เดี๋ยว ครับครับเหรอ
<laughs> ไม่อยากจะยืนก็
อ๋อครับ
ลอยขึ้นเนาะนี่คือความฉลาดเนาะ
ครับ ครับ
อังกฤษไม่มีปัญญาเอาขึ้น
ครับ โอ้โห ผมชื่นชมกับ พุทธศาสนาของพระพุทธของชาวพม่ามากนะครับยิ่งใหญ่จริงๆ ครับ เจ้าหน้าที่รอซื้อของ นะครับรอที่จะจำหน่ายให้กับชาวพวกเรานะครับ นี่คุณป้าขายอยู่ที่นี้นะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆ พระมหาเจดีย์ชเวดากองของพม่า ทั้งหมดก็คือพิพิธภัณฑ์ภาพของพระมหาเจดีย์ชเวดากองนะครับ ซึ่งเราผู้สนใจอาจจะต้องใช้เวลาศึกษา หลายครั้งหลายหนนะครับถึงจะเข้าใจ ด้วยพุทธานุภาพของพระองค์ท่าน ขอให้ ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญก้าวหน้าร่ำรวย <coughs> สาธุ ผมออกมา <coughs> ภายนอกพิพิธภัณฑ์ภาพนะครับเห็นชาวพม่ากำลังนั่ง นะสักการะ พระ มหาเจดีย์ชเวดากองด้วยความศรัทธา เป็นภาพที่ น่าชมมากนะครับ มีหลายมุมจน ถ่ายทำแทบไม่ทั่วถึง <coughs> กำลังนำท่านไปชม ระฆังที่จมใต้แม่น้ำและชาวอังกฤษเนี่ยต้องการนำไปประเทศอังกฤษ แต่ชาวพม่าขอไว้ ชาวอังกฤษมีเทคโนโลยีสูงแต่ไม่สามารถจะกู้ระฆังองค์นี้ขึ้นจากน้ำได้นะครับ ส่วนชาวพม่าเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีพื้นบ้านนำขึ้นมาเก็บไว้ที่ บริเวณวัด ของพระธาตุชเวดากอง นี่คือตัวศาลาที่เก็บรักษา ระฆัง ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพม่า นะครับ เป็นระฆังที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของชาวพม่า หลายคนก้มเข้าไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไร ผมจะถือโอกาสก้มเข้าไปเช่นเดียวกัน ภายใน ระฆังนะฮะ มีการเขียนอักษร นะฮะ หลายด้าน ระฆังที่จมอยู่ซึ่งชาวอังกฤษเอาไปไม่ได้ ต่อมาชาวพม่าได้กู้ขึ้นมานะครับ แล้วก็นำมาไว้ นี่ก็เป็นพระมหากษัตริย์พม่านะครับมาร่วมทำบุญที่พระมหาเจดีย์ชเวดากอง ผมมีโอกาสเคาะระฆังนะฮะ โดย ผู้เฝ้าระฆังยก ไม้ให้ผมตีนะครับ หลังจากตีเสร็จก็จ่ายไป200 จาก เอา20หารก็เท่ากับ10 บาทนะครับ นี่คือชาวพม่านะครับ ซึ่งเดินทางเข้ามาไหว้พระธาตุ ทุกเย็นทุกเช้าทุกวัน ขณะนี้ เวลา 6 โมงเย็น ในพม่า ซึ่งช้ากว่าประเทศไทยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ บรรยากาศช่างมีความสงบเยือกเย็น มีความศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน ผมอาจจะต้องจบภาพ ของพระมหาเจดีย์ชเวดากองณบัดนี้นะครับ เนื่องจากพลัง แบตเตอรี่หมด ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ จงได้รับอานิสงส์ จากการเดินทางของอาจารย์อาวุโสที่จะเกษียณอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยทั่วกัน
ဤဘန္ဒကဘာအတွင်
กำลังมาที่เมืององสาวดี เพื่อมาไหว้กำลังมาที่เมืององสาวดี เพื่อมาไหว้ พระที่นี่ ที่นี่เป็นอาณาจักรของมอญกา ก่อนที่พม่าจะยึด อาณาจักรที่นี่
ที่เขาบอกว่าเป็นทหาร
รอบนี้นะคะอันนี้จะเป็นเก้าอี้นี้นะคะอันนี้จะเป็นที่นั่งแล้วก็ที่อ่านหนังสือนะคะ
ล่มเรือมา แสดงว่าเขาหนาวกว่าบ้านเรา มีผ้ากันหมดเลย พระบ้านเรา ที่เรียนของพระ ในเมืองพระโค
พระโคหรือเมืองฮงสาวดี
ซึ่งวัดมุเตาเนี่ยเป็นวัดที่ มีพระมาก มากที่สุด ใน
ในประเทศพม่า
พม่า พระพัน
มาที่วัดที่เมืองหงสาซึ่งมีพระ ศึกษาพระธรรมวินัยมากที่สุดในประเทศพม่า ไกด์แถมให้เนื่องจากว่าบางท่านอาจจะ ทำบุญ คณะของเรากำลังเดินเข้าไปใน อุโบสถเพื่อ ถวายภัตตาหารให้กับพระ ตามกำลังศรัทธา นี่คือโถหม้อข้าว ที่ตักบาตร นี่คือที่ฉันเพลของพระพุทธ พระ ซึ่งขณะนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับจะยังมีการตระเตรียม สำหรับให้พระฉัน เพล ประเทศพม่าเน้นพุทธศาสนาถึง 90% นะครับและยังเคร่งครัดสูง วันนี้ ผมบันทึกให้ท่านเห็นโรงครัว โรงทานครับ จะมี สตรีชาวพม่ามาร่วม ทำบุญนะครับ ทำกุศล ตอนนี้ทัวร์ของประเทศไทยอีกกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาแล้วนะครับ ทำให้คับคั่งขึ้นทันที อาจารย์สุมิตรา